จับมันกินเลย
เช้านี้มาตรวจสุขภาพแพะน้อยที่เกิดเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เกือบห้าทุ่มเนาะรอลกออกอะไรออกเรียบร้อย ก็ได้กลับเข้าไปนอน ดูสิเนี่ย ตอนเช้าๆมา แน่นอนแหละ เออ หูอุ่น ขี้ ขี้ออกมาสีเหลือง อื้อหือ ยังไม่ตั้งชื่อเนาะ ไม่รู้จะชื่ออะไร ตัวผู้ โอ้โห นี่ตัวผู้ น้องกูส น้องดี น้องดี เออ น้องดี ส่วนตัวนี้ น้องบิวตี้ฟูล น้องสวย ตัวเมีย เนาะ ตัวเมียชื่อน้องสวย น้องบิวตี้ฟูล อือหือ ขี้แล้ว ขี้แล้ว สุขภาพดีครับ ยังไม่มีเห็นไหม <laughs> อ้าว หูอุ่น หูอุ่น ขี้ ดูดิ <laughs> เหมือนเด็กน้อยเลย ว้าย ขี้เปิดไปหมด ถ้าเกิดขี้อย่างนี้แสดงว่าขี้ดำออกมาแล้ว เป็นขี้ ขี้เหลืองและ ขี้นม แสดงว่ากินนมได้ปกติ อ่า ถ้าเกิดเขาออกมาขี้ดำ แสดงว่ายัง ยังให้กินนมได้เยอะ แต่เมื่อคืนนี้หัดเขากินนม เสร็จแล้ว ตอนนี้เขากินเป็นเรียบร้อย เราสบายใจได้แล้ว เพราะว่ากินเสร็จก็หลับ หลับตื่นขึ้นมาก็หิวเหมือนเด็กน้อยเลย กินฟงกินฟางยังไม่ได้ กินยายังไม่เป็น อะไร หืม น่ารักมาก น้องกุ๊ด น้องดี น้องกุ๊ส น้องดี น้องดี ตัวผู้เนาะ อื้อหือ ดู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  แต่เมื่อคืนนี้กว่าจะเดินได้นะ เป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ นอนอยู่นั่นแหละ บอกตายแล้ว แพะเป็นไรเนี่ย พอเช้ามากระโดดย่องย่อง ดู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  กระดิกหาง สุขภาพดีเนาะ เนี่ยแพะสุขภาพดีก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดูดนมไปกระดิดไป เอาก็ให้ลูกกินสิ เออ มันกินนมเป็นอะ ดูดูดูแม่มัน อ่า ดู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 แม่มันเป็นอะไรเนี่ย หืม ในตัวตัวนู้นก็จะมาแย่งกิน หืม กินนม กินนมเลย เออ กินนม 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 ก็ให้ลูกมึงกินสิ
จับดิ
เอาอ่ะ จับ จับ จับ
มันน่าจะนอน
อ่ะ จับเลย แม่มันรำคาญอ่ะ สงสัยจะเจ็บนมแล้วแหละ โอ้โห ดูดูมันกินนมช้ำหมดเลยอ่ะ เมื่อคืนนี้ โอ้ย หัวนมช้ำเลย แม่มันเจ็บแล้ว
มันไม่ให้
กินเบาๆหน่อย
หรือเปล่ามันให้แต่ตัวเมียกิน
อืม เขาบอกให้แต่ตัวเมียกินใช่ไหม
อ่า
อ่า
อ่าให้มันกินคู่กันจะติดจับดิ
กินแล้วกินแล้ว แหม เวลากินต้องกินด้วยกันถึงจะให้ กินทีละตัวไม่ยอมเดี๋ยวเถอะ มาดูใกล้ชิดเลยเนาะสุขภาพแม่ก็โอเค ขี้ไม่เหลว หู หูอุ่นอ่าหูอุ่น
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวตัดกัน
พรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้เช้าจะได้ฉีดยาอักเสบกับยาบำรุงให้เขา เพราะว่าเขาเขาเกิดตอนกลางคืนเนาะก็เลยปล่อยให้เขาอีกสัก วันครึ่งครึ่ง โอ้ยกินดี กินเป็นแล้วกินเป็นแล้วสบายแล้ว หายห่วงหายห่วง ดูดหลุดบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติของเขาอ่ะ โอ้ยถ่ายยาวๆเลย เช้านี้ครับที่ศรีสุภาฟาร์มฟาร์มแพะจังหวัดสระบุรี แพะน้อยเกิดใหม่ เราก็เน้นเนาะเน้นให้เขากินนม ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ อ่ากินเป็นกินเป็น กินเองเป็นได้อย่างเงี้ยรอดขี้ก็เปอะติดตูดไปหมดดูมันสุขภาพดีแน่นอนนะกินไปก็ดิกหางไป นี่แหละครับเนาะ พอคลอดเสร็จก็ตรวจสุขภาพทั้งแม่และลูก ดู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 อีกตัวนี้มันกิน <laughs> ขี้เปอะเหมือนเด็กน้อยเลย แต่ความเหม็นไม่ต้องพูดถึงเลยนะแพ้กินนมนี่ขี้เหมือนเด็ก กินออกมานี่ใช่เลยอะ แม้กระทั่งหมาน้อยยังชอบกินเลยอะกินขี้แพะ โอ้แสดงว่าเขากินทั้งคืนนะเนี่ยหัวนมเขาช้ำมาเลยเนี่ยสงสารแม่มันเลย แม่มันเจ็บ แพะสุขภาพดีที่ศรีสุภาฟาร์ม ฟาร์มแพะจังหวัดสระบุรี สวัสดีครับ